การปรากฏตัวของจานบินและมนุษย์ต่างดาวเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่ในอดีต มีรายงานข่าวที่ชัดเจนจากสื่อหลายๆสำนักที่เป็นพยานอยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์การพบเห็นมนุษย์ต่างดาวและยาน ยู เอฟ โอ หลายครั้งที่มีพยานอยู่ในเหตุการณ์นับร้อยนับพันคน มีการทำรายงานข่าวที่ครึกโครม จนแทบไม่มีใครสงสัยในการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว แต่ดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ ที่ฮือฮาตื่นเต้นแต่เฉพาะช่วงแรกๆเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปก็มักจะลืมเรื่องราวเก่าๆ และวนกลับมาตั้งคำถามใหม่ว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่จริงหรือไม่ วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกับการพายเรือในอ่าง วันนี้เราจะนำเรื่องราวที่เคยเป็นรายงานข่าวเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่ชัดเจนที่สุด ที่เคยตีข่าวจากสื่อต่างประเทศ รวมทั้งสื่อใหญ่ภายในประเทศไทยของเรา ที่เคยพาดเป็นหัวข่าวใหญ่ มาย้อนให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง เอฟ บี ไอ ระบุชัด พบจานบิน ยู เอฟ โอ ตกสามลำในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ บันทึกจากหัวหน้า เอฟ บี ไอ ระบุชัดว่ามีการพบ ยู เอฟ โอ ตกถึงสามลำในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งในบรรดาไฟล์คดีของ เอฟ บี ไอ ที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน มีอยู่ไฟล์หนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุด โดยมีผู้เข้าชมไปแล้วกว่าล้านครั้ง และอาจจะเป็นบันทึกที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับการพบเห็น ยู เอฟ โอ บนโลกใบนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กาย ฮอตเทล หัวหน้าเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ในกรุงวอชิงตัน ดีซี ได้เขียนบันทึกประจำวันฉบับหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับบันทึกฉบับอื่นๆทั้งหมดที่ถูกส่งต่อไปยังสำนักงานใหญ่ของ เอฟ บี ไอ ในเวลานั้น โดยจ่าหน้าถึงผู้อำนวยการ เจ เอ็ดการ์ ฮูเวอร์ และถูกเก็บบันทึกเอาไว้ในแฟ้มของ เอฟ บี ไอ หัวข้อบันทึกดูเหมือนบันทึกอื่นๆธรรมดาทั่วไป แต่เนื้อหาที่อยู่ในบันทึกกลับไม่ธรรมดา เพราะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับหนึ่งในเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่ได้รายงานว่ากองทัพอากาศได้พบ ยู เอฟ โอ จำนวนสามลำ ถูกกู้ได้ที่นิวเม็กซิโก คำอธิบายในบันทึกระบุว่า จานบินทั้งสามลำมีรูปร่างทรงกลม โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางราว ห้าสิบ ฟุต และแต่ละลำมีศพของสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีความสูงเพียง สาม ฟุตเท่านั้น พวกเขาแต่งตัวในชุดสีเงิน ที่มีพื้นผิวที่สวมใส่สบาย และมีลักษณะคล้ายชุดสูทที่นักบินทดสอบความเร็วใส่กัน อ้างอิงจากข้อมูล จานบินทั้งสามลำ ถูกตรวจพบจากเรดาร์พลังงานสูงของรัฐบาลที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว เรดาร์ได้ถูกจานบินทั้งสามลำแทรกแซงการควบคุม และตอนจบของบันทึกนี้มันจบลงแบบง่ายๆ โดยในรายงานบอกว่า ไม่มีความพยายามในการประเมินขยายผลไปมากกว่านี้ ที่น่าสนใจก็คือบันทึกฉบับนี้เกิดขึ้น สาม ปีให้หลังจากเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ตกที่ลอสเวลล์ในเดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แม้จะไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆว่า เหตุการณ์ทั้งสองอย่างมีความเกี่ยวข้องกัน แต่จากบันทึกฉบับนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า จริงๆแล้วมนุษย์ต่างดาวได้มาบนโลกของเรานานเท่าไหร่แล้ว พวกเขามีจริงหรือไม่ เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาต่อไป จนกว่าจะมีใครมาเปิดเผยให้เราได้รู้ หรือไม่ก็อาจจะต้องเห็นด้วยตาตัวเอง เมื่อวันนั้นมาถึง ในขณะที่ประเทศไทยของเรา มีรายงานข่าวจากสื่อใหญ่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งเป็นข่าวพาดหัวใหญ่โตเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อน จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แรม สิบสาม ค่ำ เดือน สิบ ปีวอก มีการพาดหัวข้อข่าวว่า พบจานผีและแปดซากศพมนุษย์ต่างดาว ใต้ก้นทะเลสามเหลี่ยมนรก เบอร์มิวดา มีรายละเอียดในหน้าข่าว รายงานว่า เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า กองเรือรบสหรัฐอเมริกาได้พบวัตถุบินได้หรือจานบิน และเกิดการต่อสู้กันขึ้น จนสามารถทำลายจานบินได้หนึ่งลำ ตามรายงานข่าวไม่ได้บอกว่ามีการพบเห็น ยู เอฟ โอ กี่ลำ แต่จากเนื้อข่าวแสดงว่ามันน่าจะมีมากกว่าหนึ่งลำ และได้ส่งหน่วยค้นหาติดตามจนพบและกู้จานบินพร้อมสิ่งมีชีวิตมนุษย์ต่างดาว จำนวน แปด ศพ จากใต้ก้นทะเลสาบบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ในตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงแรกๆในโลก ที่มีการพบเห็นจานบิน ยู เอฟ โอ ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก และในอดีตคงจะเคยได้ยินว่าบริเวณดังกล่าวเคยมีเรือและเครื่องบินจำนวนมากได้หายไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอย ศพมนุษย์ต่างดาวแปดตนเสียชีวิตหมด และศพได้ถูกนำไปเก็บไว้ยังห้องเย็น ที่แฮงก้า สิบแปด ซึ่งเป็นสถานที่ทางการทหารแห่งหนึ่ง ส่วนจานผีได้นำไปเก็บไว้ยังสถานที่ลับแห่งหนึ่งเช่นกัน ทุกอย่างถูกเก็บเป็นความลับสุดยอด ศพมนุษย์ต่างดาวมีความสูงเท่ากันหมดคือ ห้าฟุตห้านิ้ว หนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ตามตัวไม่มีขนเลย มือแต่ละข้างมีความเรียวยาวและมีจำนวน สาม นิ้ว แต่งกายด้วยโลหะบางๆ สีทึมๆ สวมบูทยาวถึงเข่า และเชื่อกันว่าหลังจากเกิดการต่อสู้กัน และมีการตายเกิดขึ้น เพราะเครื่องช่วยชีวิตไม่ทำงาน ขณะที่ ยู เอฟ โอ ที่ได้รับความเสียหายกำลังรอความช่วยเหลืออยู่ แต่กองเรือรบสหรัฐได้ปิดล้อมบริเวณสถานที่เกิดเหตุอยู่ จึงทำให้ ยู เอฟ โอ ที่เหลือไม่สามารถช่วยเหลือได้ โดยเชื่อว่าเหล่าอาวุธลำแสงเหมือนเลเซอร์ที่ต่างดาวใช้ จะเป็นอาวุธที่ทำให้เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ ในการสร้างอาวุธบนพื้นโลกนี้ อีกข่าวหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ช่วงกลางคืน เวลาไทยประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที ช่อง เก้า รายการ บี เอ็กซ์ เป็นเทปบันทึกรายการฝรั่ง รายงานเกี่ยวกับซากศพของมนุษย์ ไม่รู้ว่าจะเรียกอาชญากรรมหรืออะไรดี ศพที่พบทำให้เจ้าหน้าที่ต้องงุนงง และทึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะลักษณะของศพถูกเผาไหม้จนเหลือแต่เถ้า นอนอยู่บนเตียง แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจ คือตั้งแต่เท้าถึงเข่าทั้งสองข้างยังอยู่ครบ เหมือนกับท่านอน แต่เอาขาตั้งไว้กับขอบเตียง อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นที่งุนงง ก็คือไม่พบควันที่เกิดจากการเผาไหม้ ทั้งบนเพดานและรอบๆตัวศพ หรือบนเตียงเลย นักวิทยาศาสตร์และผู้ที่เกี่ยวข้องบอกว่า นี่เป็นวิธีการสันดาปที่สมบูรณ์ที่สุด ในขณะที่นักล่า ยู เอฟ โอ เชื่อว่าผู้เคราะห์ร้ายน่าจะถูกยิงโดยอาวุธของมนุษย์ต่างดาว เพราะลักษณะการเผาไหม้ไม่เคยพบเห็นมาก่อนบนโลกของเรา อีกรายงานหนึ่งเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ช่วงกลางคืน เวลาไทยประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที ช่อง เก้า เจ้าเดิม รายการ บี เอ็กซ์ ไซต์ มีการนำเสนอเทปที่แสดงการพบเห็นหมู่ของจานบินลึกลับ ที่ลอยอยู่เหนือฟ้าเมืองเม็กซิโกซิตี้ในปีคศ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มีทั้งช่างกล้องสมัครเล่น และนักข่าว นักหนังสือพิมพ์ เป็นข้อพิสูจน์ว่าพวกเขาได้จับภาพจานบินได้หลายลำ และคนดูจำนวนมากที่จ้องดูตามบ้าน ตามท้องถนนเป็นกลุ่มใหญ่ น่าจะมีจำนวนมากเกินกว่าร้อยคน จากภาพที่จับ